ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงครับเป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมสำคัญครับ Minnesota Lynx วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Washington Mystics ครับโดยเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ครับอยู่ในอันดับ สาม ของ Western Conference ครับลงเล่น ยี่สิบสาม เกมชนะ สิบ แล้วก็แพ้ไป สิบสาม เกมครับ win rate ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้าน Washington Mystics ครับอยู่ใน Eastern Conference อยู่ในอันดับ สี่ ครับลงเล่น ยี่สิบสอง เกมชนะ สิบสอง แพ้ สิบ ครับ win rate อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็เกินครึ่งหนึ่งมันนิดนึงนะฮะก็เป็นมวยถูกคู่อีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ เจ้าบ้าน Minnesota Lynx ก็น่าจะส่ง ห้า ผู้เล่นที่ดีสุดลงสนามในวันนี้ครับมีการ์ดสามคนคือเดมอนมิลเลอร์ครับแล้วก็ดาวดังอย่างเคลล่าแม็กบายนะฮะอีกหนึ่งคนเป็นเลนเซ่อเลนครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากมายครับส่วนฟอร์เวิร์ดสองคนครับโดดเด่นทั้งคู่ครับทั้งนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับและสาวสวยอย่างโดก้าจูฮัชครับ ก็คอย rebound ใต้แป้นนะสำหรับโดก้าจูฮัชครับเราไปดู ห้า ผู้เล่นของ Washington Mystics กันบ้างครับตัวจริงน่าจะประกอบไปด้วยการ์ดสามคนเช่นกันครับนาตาชาคราวครับแล้วก็มีเอเรียลแอตกินส์ครับคนนี้ก็ถือว่าเล่นใช้ได้ครับแล้วการ์ดอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจคือบริตนี่ไซครับส่วนฟอร์เวิร์ดสองคนครับเป็นเอลิน่าเดเล่ดอนเน่ครับแม่ทัพของทีมนะฮะตัวนี้เป็นตัวทำสกอร์ของทาง Washington Mystics อยู่แล้วครับแล้วก็ฟอร์เวิร์ดอีกหนึ่งคนครับชากิระออสตินคอย rebound ใต้แป้นครับก่อนเราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ในเกมนี้ครับไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมครับเริ่มจากเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ครับวันนี้ส่งนาฟิซ่าคอยเลอร์ส่งเข้าประกวดครับฤดูกาลนี้ทำไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับ rebound สูงถึง เจ็ดจุดแปด ครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก สองจุดห้า ครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าน่าสนใจครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฤดูกาลนี้ถือว่านาฟิซ่าคอยเลอร์โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นสุดๆครับ วันนี้จะต้องดวลกับมหาเทพอย่างเอเลนาเดเล่ดอนเน่ครับแม่ทัพของวอชิงตันมิสติกครับซึ่งฤดูกาลนี้ฟอร์มก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐานสูงครับ สิบแปดจุดสอง แต้มต่อเกมครับ rebound หกจุดศูนย์ ครั้งแล้วก็มีแอสซิสต์อีก สองจุดหก ครั้งต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สองคนนี้เท่ากันเป๊ะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาอีกแล้วนะฮะ Minnesota Lynx เจอกับวอชิงตันมิสติกน่าจะเป็นบาสที่สูสีแบบสุดๆครับและทัศนะของจานเจในวันนี้ครับถ้าดูฟอร์มในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมครับเรียกได้ว่าสูสีแบบสุดๆครับแม้ Minnesota Lynx เองฮะ win rate จะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามครับแต่ภาพรวมนะฮะฟอร์มถือว่าสู้กับวอชิงตันมิสติกได้ครับวันนี้เป็นบาสสูสีผมขอเลือกเจ้าบ้านซื้อเกมในบ้านแล้วกันครับมินเนโซตากาชัยวันนี้ครับเก็บชัยในบ้านได้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ